สวัสดีค่ะ Oakzy Isuzu ค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Isuzu ซ.แสงมงคล สาขาสำนักงานใหญ่สายเอเชียค่ะ วันนี้โอ๊กมี MU X มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ MU X 1.9 ULTIMATE รุ่นท็อปค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Bi LED Projector Design แบบ Aero Signature สร้างลุคที่หรูหราค่ะ ส่องสว่างด้วยไฟตัดหมอกแบบ LED มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดใหญ่ Dynamic Design คมเข้มดุดันขนาด 20 นิ้วค่ะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED กล้องถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์ 8 จุด จะเตือนในระยะประชิดนะคะ เมื่อลูกค้าใกล้จะถอยชนนะคะ ส่วนการเปิดฝากระโปรงนะคะ เปิดได้ทั้งแบบรีโมทแล้วก็แบบสัมผัสด้วยมือค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กดทีเดียว ฝากระโปรงจะเปิดค่ะ มาพร้อมกับกล่องเก็บของอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าขนของเยอะๆนะคะ สามารถบรรทุกได้โดยการพับเบาะค่ะ พับเบาะได้ทั้งแถว 3 แล้วก็แถว 2 นะคะ ค่ะ วิธีปิดนะคะ เพียงสัมผัสทีเดียวค่ะ ฝาท้ายก็จะปิดลงอย่างนุ่มนวลค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมยางอะไหล่ด้วยนะคะ กุญแจรถของเรานะคะ เป็นแบบระบบอัจฉริยะค่ะ สามารถสัมผัส มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ มี Quick Control นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มาพร้อมกับจอขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android ค่ะ สำหรับสมาร์ทโฟนที่รองรับนะคะ เบาะนะคะจะปรับคู่หน้าไฟฟ้า คนขับปรับได้ 8 ระดับค่ะ ส่วนผู้โดยสารจะปรับได้ 4 ระดับค่ะ เบาะของเรานะคะเป็นระบบเทคโนโลยี Cool Max ค่ะ ลดการสะสมความร้อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะที่โอ๊กมาแนะนำก็คือเครื่อง 1,900 ค่ะ แต่ใน MU X ของเราจะมีทั้ง 1,900 ทั้ง 3,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะของ MU X 1.9 Ultimate รุ่นท็อปรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,434,000 บาทค่ะ แต่ Oakzy นะคะจัดโปรโมชั่นดาวน์ต่ำเพียง 49,999 บาท ผ่อน 7 ปีเพียง 19,999 บาทค่ะ ออกได้ทุกอาชีพไม่ค้ำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ